มาแล้วมาแล้วครับที่ อยู่ครับทีนี้โอ้โห โอ้โหครับ โอ้โห สวยครับ แดงจับกล้องให้หน่อยดูกล้องให้หน่อย
ฟักหางเลยฟักหาง
ดูกล้องให้หน่อยเอากล้องกดลงหน่อย เออหมุนตอนนั้นเดี๋ยวครับ หันมาหาผมหน่อย
เห็นไหม
เอาพับพับขากล้องไปเลยพับขากล้องไปก่อน เออมันจะได้เห็นปลา
โอเคโอเค เห็นครับเห็น
เห็นปลาไหมเอา ถ่ายผมเลยนะครับ ถ่ายปลาด้วย เข้าข้างครับ โอเคครับ ชะโดครับ สายสวย พับขากล้องเลยสักครู่นะครับเดี๋ยว ขอ ทำการปลดปลาก่อน gripper หน่อยครับ แรงดีครับ ดิ้นไหมเนี่ย หมดแรงไหม ยังนะ อ่านี่นะครับผมเป็นชะโดครับ ชะโดชะโดป่านะครับนี่ไซส์ ไซส์สวยเลยทีเดียวนะครับนี่ กัด เหยื่อตัวนี้นะครับผม เป็น สายแก้คันจิ๋วนะครับสีน้ำเงินนะครับผมนี่ อ่าเมื่อกี้ก็ตีนะครับผม ตี ปลาป่านะครับ เป็นหมายก็เป็น ตามชายหญ้านะครับตามขอบตลิ่งนะครับผมเป็น เขื่อนลำแชะนะครับ เนี่ยก็ ปลาป่าครับใช้สายแก้คันจิ๋วนะครับ เรียกปลา โอเคครับผมสายแก้คันจิ๋วสุดยอดมากครับ